กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนวันนี้อยู่กับพวกผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายง่ายกินง่ายๆครับพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดแนวกินแกงพะแนงหมูว่าซั่นมันว่า สิแซ่บบ่ก็ต้องติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูอยากกินแกงแบบมีน้ำน้ำจักหน่อย มื้อนี้ได้หมูมา หัวไหล่หมู มาแกงพะแนงเนาะค่ะใส่บักอึมันๆจักบาทเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ
เนาะครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดก็ไปเบิ่งคลิปวิดีโอเล็กๆจากหมู่เราก็ได้พี่น้องเนาะ เพื่อคั่นเวลาในการ ไปเบิ่งวิธีทำพี่น้องเพื่อผ่อนคลายชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ไปเราไปเบิ่งกันเลย
พบกับแก้วลืมลังได้เลยค่ะ
แก้วลืมลัง โอ้ อีแก้วดินี่ หนามาคืออีโคโซเมื่อกี้แท้ โคโซใคร
ฉันรู้เธอรอฉัน รอคำคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมาลัน ดึงดันไม่ยอมพูดจา ฉันแค่คิดว่ายังไม่ถึงเวลา ได้ยินไหม ได้ยินไหม อยากบอกว่าฉันรักเธอได้ยินไหมได้ยินไหม
โอ้ยได้ยินแล้ว แหกปากแหกคอฮักแท้เนาะ มานาง มานางอีกไหม โอ้ตาเจ็บห้องคัก อันซื้อแก้วเป็นบ่
ไอ้หัวยังไง
ห่วย อีโคโซเมื่อกี้มันยืนอยู่ประกาศต้นโทว่าแก้วลืมลังทั้งยางมากห้องไห้ร้องเพลงมีลังมาพร้อม มึงคืนนี้ยุ่งกูยาวกูบอกก่อนเลย เรื่องจะเดียวเอากูคักเรื่องนี้เนี่ยมึงเจอกูแท้
ชีวิตเกี่ยวแบบ
เออเอา เรื่องนี้โศกเศร้าคอน้ำตาพี่น้อง
แก้วเป็นเด็ก
ซึ้งจนหอดหัวใจ
แก้วเป็นเด็กต่อเจ้าว่า
เดี๋ยวยังต่อจะวอ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ขึ้นรถจากบขสมาลงที่บขสมาลง
เดี๋ยว อีหยังนะลูกบอกเขาซอยต่อ
บริษัทขนส่งมาลงที่ตลาดหมอชิด
โอ้เดินทางมาแต่ไกลพี่น้องเอ้ยบาทนี้
เอ้ย
เดี๋ยวอันนี้คืออย่าง
จดหมายจากผู้ชาย
จดหมายจากผู้ชายแกมี
วันแก้วก็มาพักอยู่ลอโล
โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
เอ้าก็พักโรงแรม
บ่มีเงิน
โอ้ยชีวิตน่าสงสารอาภัพพี่น้องเอ้ยทั้งถือผู้ชายถิ่มบ่มีเงิน มาในกรุงเทพอีกพี่น้องเอ้ยเอาสงสารเอ้าเรียนไป
ผัวแก้วก็ทิ้งแก้วไป
เออ โศกเศร้าเขาน้ำตา
แก้วต้องไปตามหาเขาล่ะละ
เดี๋ยว
ยัง
ไปใส่บัวา เอาร่างไปน้ำ
ยาวเนาะมื้อนี้เนาะ
นิดนึงเรื่องบักแอนเมื่อกี้เอากูคัก เงิน100ก็ได้หายใจอยู่
แก้วเฮ็ดจังได แก้วไปใส่บ่ได้ เอ้ย บ่สงสารเลยบ่
เอาเศร้าไปเศร้าไปให้พี่น้องในเมืองน้ำมาเศร้าไปยังไงชีวิตคนเฮา ขาดใจตายได้ไหม
แม่นแล้ว เขาได้แก้วแล้วเขาก็ทิ้งแก้วไป เขาได้แก้วนะ เขาก็เคลียร์แก้วทิ้ง แก้วยังจะไปตามมาเขา แล้วเขาก็กลับมา
โศกเศร้าทั้งเรื่องพี่น้องโศกเศร้าทั้งเรื่อง
แก้วไปใส่บ่ได้ คันที่เฮ็ดจังซี่ ขอพ่อกันที ไปแล้ว มันก็กลับมาอีกคือเก่า
แม่นชีวิตคนเฮามันต้องพาจากกันมันต้องกลับขึ้นมาเหมือนเก่า
เอาว่างไว้บ่ได้บ่
บ่ได้
ที่ไปแล้วเด้
ไปไส
บ่เอาบ่ได้ตี
ของฮักของหวงอย่าลืมแหม
มันโดนแล้วเด้ ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย เอาจักบาทเลย เจ็บไปไม่ไปไม่ให้ไป เจ็บไปบ่
เอาลืมก็ลืม
เห็นท้องเห็นไข่อยู่นี่เห็นบ่นี่
เอาลืม ไปจบ
อย่านะ ลืมไป
ลืม
ลืมแล้วลืมนะลืมล้างแล้วนะแก้ไข
แก้ว
งาน
ลัง
ไปรู้เป็น
แก้วลืมลัง
เออยังไงมีอีกนะ ยังไหนอีกไหนอีก เดี๋ยว สวบซะเลยนี่ เอ๊ะคนนี่ ฮะ ยังบ่สำนึก
แม่มึงเอ้ย เสียเงินไปตั้ง200บังคับให้กูลืมลังอีก โอ้ย จดหมายมาสั่นเพิ่นว่าโอ้ยหาสีแม่มึงเอ้ย บทเขียนเอาคักๆจบแบบนี้กูเสียเงินฟรีโอ้ย วันนี้ท่านก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องคลิปเล็กๆน้อยๆพอได้ ม่วนพอได้หัวแหน่บ่ค่ะ <laughs> แล้วเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิมีหมู เนาะค่ะ บะอื้อ ฟักทองนั่นแหละแล้วก็กะทิเนาะค่ะเนาะ ส่วนพริกแกง ก็ลงกระทะไว้รอแล้วค่ะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ
อิหยังนะ พริกแกงกับพริกสดหั่นลงบ่
พริกแกงกับพริกสดค่ะ
น้ำมันหมูติหนึ่ง
น้ำมันพืช
มันพืช
แม่น เราผัดซะก่อน ผัดพริก ก็อยากมีรสเผ็ดจักหน่อยหนึ่งก็ใส่บักพริกแดงจัก 2-3 หน่วย
ใส่จักห้าหน่วยบ่ได้บ่
มันเผ็ดโพดมันสิบ่ได้ซด นะคะก็ผัดให้พริกแกงมันสุก มันหอม มันมีเสียงเตาแก๊สเขานิดนึงนะ แน่ พอครัวเริ่มหาวแล้วพี่น้อง เริ่มหาวแล้วเริ่มหิวแล้ว
ทั้งสองอย่าง ทั้งหาวทั้งหิว
บ่ต้องใส่น้ำมันหลายนะหมูมันมันอยู่แล้ว
การผัดนี่การผัดไอ้ พริกแกงนี่เราต้องเบิ่งบ่ว่าต้องผัดประมาณใดหรือว่าจักนาทีบ่หรือว่ากะเอา
กะเอา
กะเอานี่เราต้องเบิ่งแบบใดคำว่ากะเอานี่
มันแตกออกจากกันแล้ว คือมันจะสุกแล้ว ถ้าโดนกว่านี้ก็แปลว่าใหม่แล้วค่ะ
เอาประมาณนี้เนาะ ประมาณ2-3 นาทีเนาะไฟเดือดๆ
เอาหมูลง
ประมาณนาทีหนึ่งสิ ประมาณนี้แหละเกินนี้มันคือสิไหม้แหละคิดว่า อ๋อแล้วคลุกเคล้าเข้ากันเลยบ่
แม่นเอาก็รวนหมูให้มัน สีเพิ่มๆจักหน่อย
อันนี้คือการรวนแม่นบ่
แม่น เอาง่ายๆว่าเราผัดไปกันกับเครื่องแกงนี่แหละ
หมูจักบาทนี่
หมูชิ้น เท่าไหร่48 บาท
48 บาทพริกแกงนี่
พริกแกงซื้อมาแต่โดนแล้ว
อ๋อคือมัน
แพ็คหนึ่งก็ประมาณ30กว่าบาท
ซื้อมาแพ็กใหญ่แล้วใช้แล้วใช้ได้ตลอดเนาะจนกว่าจะเบิด
ใส่ได้หลายตลอดใส่ตู้ไว้
ใช้ได้หลายงานเนาะ
แม่น ถ้าแม่นนั่นซื้อ10 บาทนี่ก็สิได้คันแม่นเราเฮ็ดก็สิประมาณ3ถึง4เทื่อ เพราะว่าครัวน้อยบ่ได้ใช้หลาย คันครัวใหญ่เพิ่นก็สิประมาณสองเทื่อ
เฮ็ดกินบ่อยเนาะ ใช้หลายเนาะ กะทิชาวเกาะเนี่ย เห็นบ่กะทิชาวเกาะ
เจ้าเกาะมัน42 บาท
42 บาทบัก
ประมาณ
อื้อเด้
ครึ่งกิโลบ่อื้อ20กว่าบาท
อื้อ20 บาท
บ่แม่นเท่านี้เด้อนี่
โอ้
อันนี้หมูจุ่งไว้ให้หนึ่ง
หนึ่ง
แม่น
เฮ็ดของหวาน
บ่แล้วหนึ่งกินซื่อๆนี่แหละมัน
โอ้มันบ่แซ่บ
อันนี้แกง
มันหยังคือแห้งแท้มันไหมแล้วบ่ เบ็ดเสร็จต้นทุน100กว่าบาทเด้อพี่น้องเนาะคร่าวๆไว้ประมาณนี้ เฮ็ดกินสองคนได้สบายเลยพี่น้อง
ประมาณนี้ ถ้าเอากะทิลง
กินก็เฮ็ดกินบ่ได้สองคาบเด้พี่น้อง ก็พอเฮ็ดกินอยู่เดะดีกว่าเราไปซื้อ โอ้ใส่หมดเลยบ่กะทิเออมันเก็บบ่ได้เนาะถ้าได้ปาดแล้ว
มันไม่มีตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเราแกงนิดหน่อยเราก็เอากล่องเล็ก
เอ๊ะจำได้ว่ามันมีถุงน้อยอยู่แม่นติ
ๆบ่มีนี่น้อยสุดแล้ว
มีของยี่ห้อหนึ่งเอ้ยยี่ห้อเดียวกันนี่แหละมันมีอยู่ถุงหนึ่งน้อยๆ200 กรัมมั้งถ้าจำบ่ผิด นี่500 กรัมบ่
แม่น มันบ่มีถุงน้อย
จำได้ว่าตอนนั้นมันมีอยู่นะสงสัยมันมีไม่หมดมั้ง
อัน รอให้มันเดือดเนาะค่ะ แล้วเราก็ปรุง
ปรุงนี่ใส่หยังแหน่
ใส่เกลือ
หลังจากที่รอเวลาเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเราก็สิปรุงครับ
เดือดแล้วเดือด
ไปปรุง เอาหยังลงก่อน เอาตะหลิวลงก่อนบ่
เอาตะหลิวลงก่อนค่ะ
แจ่ว
คนกะทิจักหน่อย
แจ่วบ่แจ่วก็แจ่วไปก่อนเฮ้ยน้ำใส่น้ำหลายให้เต็มกระทะนะ
เอาบะอือลงก่อน
อิหยัง อื้อ บ่ได้ปรุงง่ายบ่
โอ้ยบะอือเต้นแล้ว
หึ บ่ได้ปรุงง่ายบ่
ก็สิปรุง
เฮ็ดตอนใหญ่คาคอเขาติ
ก็สิบ่หยัง
บ่เดะบ่เคยหยำเลยกลืนอย่างเดียว ไปเริ่มปรุงกันเลยเฮา อิหยังนะ
น้ำตาล ลืดเบิดล่ะ
โอ้ลืมเบิดเลย
บ่ต้องใส่หลายเนาะพี่น้อง
บ่แม่นผงนัวตั่ว
เราบ่ได้เฮ็ดหวานเด้เราเฮ็ดแนวกิน อย่าใส่เยอะ
เชื่อดอก
เพราะว่ากะทิ มันหวานอยู่แล้ว
กะทิมันสิหวาน ทิ้งกับมันตั่ว
มื้อเราก็หวานอยู่นั่นแหม
บักอึมันสิหวานบักอึกับมันตั่ว
ผงนัวอยู่ไสล่ะ ในครัวร้อนแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ยร้อนซุมื้อแหละมื้อใดสิบ่ร้อนเฮ็ดแนวกินน่ะร้อนโลดดอก
ชูรส
อ้ายพอเครื่องติ บ่เอิ้นว่าใส่ดอกเอิ้นว่ายามใส่ น้อยปานนะ
อันนี้เกลือนะ ของแท้
ของมักก็แม่นเกลือพอนี้ล่ะมึงตักเป็นช้อนพู้นนะ
เดี๋ยวมันสิบ่นัว
พู้นน่ะ
บ่เมนูนี้บ่ใส่ปลาแดกเด้ เอาใส่หลายบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันเค็มมันจะเอาคืนบ่ได้
ใส่น้ำปลาบ่
มันจั่งปรุงทีหลังให้บักอือสุกก่อนแล้วจั่งมาชิมรสอีกเทื่อหนึ่ง
ซื้อสุกแล้วบ่อื้อ
เฮ้ยกินกะทิหอมคัก ฮ้อนแล้ว ยางตายออกแล้ว สังเกตว่าหมูบ่ใส่หม้ออะค่ะ หมูใส่กระทะ
จะเฮ็ดง่ายกว่ากันน้อ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ความถนัดของคนล่ะวะ ห่าลางคนก็ใส่
ใส่หม้อ
แม่นแต่ว่าเฮ็ดกระทะมันหน้ากว้างกว่าแม่นบ่ล่ะ
ใส่หม้อก็ได้ คือปัญหาคือปิดฝาบ่ได้
กระทะนะ
<laughs> ฝากระทะเขาได้อยู่ไส
เอาฝาบ้านมาให้ปิดโลด อ๋อรอนี่ก็ฝาหม้อปิดรอติ
แม่นให้บักอือมันสุก ปิดบ่ได้
ครับผมพี่น้องหลังจากที่เราปรุงรส เรียบร้อยเนาะผักหม้ออึบหม้อมาเรียบร้อยจนมันสุกเลยพี่น้องเนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะครับ แอบกินเลย
นั่งเลย
นั่งดากเห็นกินเก็บเล็บกิน ก็เป็นเมนูง่ายๆพี่น้องมึงหลดนะ ยังเหลืออีกเต็มหม้อแล้วพี่น้องเด้อบ่แม่นเหลือน้อยๆขั้นต่อไปก็ขอชิมก่อนพี่น้อง มื้อนี้เราสินอนแล้วเราเลยกินข้าวบ่หลายนะพี่น้องกินประมาณนี้กินก่อนนอนพี่น้อง
แม่นดอกพี่น้อง หน้าไม่จังซี่แหละว่าหลังไม่ตาอีกทับพี
อ้าว ทิฏฐิส่วนบุคคล กินมื้ออื้อไปแล้วกินเนื้อให้ มันรู้ได้แหมไผเป็นไผ
โพด ผู้ดีฮักพี่น้องเอ้ยขีดเส้นก่อนกิน
โอ้ย พอดีต้องแบบว่านี้เด้
อ้าปากกว้างนะ
เออยุงกัดตาย
ยังไม่มีการงูมาขาสัตว์อยู่ อ่ะอ่ะ อย่ากินเยอะนะคะพี่น้องถ้าหลังจาก1 ทุ่มไปแล้ว
วงเล็บครับ เฉพาะส่วนบุคคลที่ทำได้
เดี๋ยวหุ่นสิบ่งาม
เป็นงามตายและน้ำหนัก80กว่าเนี่ย บอกกันลดหุ่นมานี่เป็นปีเลย
ไว้ก่อน
มันยังเดียววะ คนอื่นบ่มีเลย
หวาน
มัน
อันบ่อือ
เนื้อมันข้อบ่ผ่าน มันแต่กะทิอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ตอบตกนี่แหละเมนูใดที่มันเฮ็ดแล้วบ่ใส่ปลาแดกเป็นจั่งซี้พี่น้องสิบ่นัวบ่หยัง สิมีแต่รสชาติแบบอันนั้นไป
แล้วปลาแดกมันสิใจ
ดีบ่นี่
<laughs>
ดีบ่ แม่
แม่นแล้วพี่น้องมันกินแต่ตอน
อ๋อ
ก็ว่าบางงามอันเนี้ย
กระสดน้ำนี่ดีนี่ดี
ไปเบิ่งเอาคำที่สอง
มันคือเก่า
เป็นโควิดหรือเปล่า เขาก็ได้ทุกรุดอยู่
บ่มีเป็นสิฮู้ว่ามันบ่มันได้จั่งใด
นัว หวาน
นัวจากหยัง
นัวเกลือ
นัวเกลือพี่น้อง เกลือยังนัวขึ้นมึงพี่น้อง
ใส่น้ำปลาด้วยพี่น้องมันเหม็น
โอ้ ย มันนี่อาหารขัดใจผมซะเหลือเกิน รสชาติ บ่ มา เอาไปปรุงใหม่วะ ปรุงใหม่วะ
สิปรุงใส่หยัง บีบบักนาวลงบ่
ดึงน้ำปลาลงแล้ว
ชิม
เกลือของบ่แซ่บเว้ย
น้ำปลามันมีกลิ่น สิใส่แกง
หอมบ่
บ่มักกินน้ำปลา
มันมันน่ะมันยังดอกนะ
น้ำปลาขวด
ต้องใส่หยังวะจั่งสิมันจั่งสิแซ่บกว่านี้
มันหวานบ่
เอาเถอะกินรสกินได้กันแล้ว น้ำอื่นไปเฮ็ด น้ำอื่นไปห่อได้ห่อไปงานก็ เฮ็ดกินน้ำใหม่เอาน้ำใหม่ใส่
เอาหยังใส่
เดินฮอนชวดไปอยู่มือรสดี
ฟังอยู่พี่น้องมันสิห่อรถชูรสไปเฮ็ดงาน ห่อข้าวกับชูรส
มาของนัวเนาะ
กินแซ่บมือ
บ่มักผักกะหูอยู่ว่าบ่มัก
มาก็ต้องกิน เพื่อสุขภาพ
เออ คนกินผักคือป่วยแท้ สุขภาพแนวใดเด้อ
เราบ่ต้องมีผักกันได้ไหม บ่ป่วยจักเทื่อบ่มีดอก
นั่นแหละ ปานนั้นกินเนื้อได้กัน
กินเนื้อพี่น้อง
บ่มักเนาะ เอ๊ะมันสิยืดเยื้อคลิปเรา มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะกินให้หมดแล้วก็สิปรุงใหม่ มันรสชาติขัดใจผมซะเหลือเกินมื้อนี้ อีหลีขัดใจแรง
สิไปเทผงชูรสลงอีกกันบ่
แม่น
<laughs>
อีหลีรสกับรสดีอะสองอย่างนี่แหละ
ตามใจเขาพี่น้อง รสชาติเขาก็จั่งซี้แหละออกนัวนิดนึงหวานนิดหน่อยมันๆเนาะค่ะน้ำมันกะทิ มันกะทิแล้วก็มันบะอื้อ ออกรสหวานหวานมีหวานบะอื้อแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ออกประมาณรสชาตินี้สำหรับแกงอันนี้เนาะผู้ใดมักรสชาติแปลกไปกว่านี้ก็ปรุงเพิ่มได้คือเขาว่าล่ะ
ปากไผปากมันเนาะ ตอนนี้ครับพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ